เอาบ้าบ้าบ้าพ่ออย่าไปแล้วลูกอย่าเสียงดัง
ฮัตตีอ่ะ
เดี๋ยวจะรีบเอาของไปส่งเลยรีบกลับบ้านแล้วลูก
น่ากลัวไอ้เจ๊เนี่ย
โอ้ยมีรถมาเยอะแยะเลยวะ ยังไปบ่ได้
อันนี้กุญแจยัง
เออกุญแจถังน้ำมันไหนมาดูสิคือ พอพอไป กุญแจสำรองเนี่ย อืมมันมาฮื้อมาเตื้อทั้งถังน้ำมันทั้งอ่า กุญแจรถ มันจะฮื้อมากับตอนที่เรา ผ่อนรถหมดหรือว่าปิดรถอ่ะบ่เข้าใจเหมือนกันแต่ทีนี้พอ พอเอาสตางค์ไปปิดปิดงวดรถเนี่ยแล้ว คือเขาปิดงวดรถแล้วอ่ะมันจะส่งกุญแจสำรองมาทั้งถังน้ำมันแล้วก็ กุญแจอ่า กุญแจรถ
ค่ะ
ถังน้ำมันอ่ะของไอ้อ่ะถังน้ำมันไอ้เสียไปแล้วกุญแจสำรองไอ้มามีไงเพิ่งจะได้มากับกุญแจสำรองที่ไอ้ใช้ทุกวันนะ
ได้นี่ใจได้หรือเปล่า
คือถ้ารถผ่อนหมดหรือว่าเราซื้อสดมาหรือว่าเอาเอาตังไปปิดรถเนี่ยคือถ้าได้เล่มมา จะได้กุญแจสำรองมาด้วยทางสแกนเนียจะขึ้นมา
พ่อจัดการ พ่อ
เฮ้ยไปไหนวะ
พ่อจัดการพี่พลอยอะพ่อ
ลูกพี่ <laughs> นี่อ่ะไอ้อ่ะก็
พ่อจัดการพี่พลอย
ใครรถของเอทวีซับเอ้ยพ่อขับรถอยู่ลูกอย่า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 เรียกพ่อหันไปดูโอเค ตอนนี้มันบ่ายสามกว่าแล้วลูก เดี๋ยวต้องรีบเอาของไปลงให้ลูกค้าแล้วก็รีบกลับบ้านลูก
อยากจะ
เพราะรถคันนี้มันผ่อนหมดแล้วก็คือเอาไปปิดงวดนั่นแหละ ปิดค่างวดไปทั้งหมดแล้วก็ ขี้เกียจผ่อน
ฮ่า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  ว่าตกละ
พ่อตกอ่ะ
สลัดแทน
โอ๊ยแม่เปลี่ยนชื่อดีกว่า
อืม
เปลี่ยนชื่อดีกว่า
ชื่ออย่างบ่
ชื่อแต่เป็นเพศเอาสิแต่เป็นเพศแบบ โตมาจะได้เป็นอะไร
เห็นรถคันหลังนี่เหมือนรถพี่รังสรรค์ออนทัวร์เลยว่ะเหมือนมากเลย เนี่ยคันเนี่ย เหมือนรถคุณรังสรรค์ออนทัวร์มาก เพราะว่าไอ้รังสรรค์ออนทัวร์ตอนนี้แกไปซื้อรถเองแล้ว แกซื้อรถตู้หกล้อแบบนี้ซี่เหมือนกันเลยอะ แล้ววิ่งรับจ้างทั่วไทย
อุ้ย
เอาอย่างอะแม่ แตกแล้วค่ะ แตกเรียบร้อยแม่งก็แม่
เรียบร้อย
หนาวว่ะ โคตรหนาวเลย
เด็กๆถ้าขอยมารับนะ คนนั้นจะกลายเป็นพี่ปอบ
คือรีบนอนเลยลูกรีบนอนเลยนะ ก่อนที่พ่อจะเอาทั้งหมดเนี่ยทั้งสองคนเนี่ยไปนั่งบนหลังคา
จิกมาเด็ก
เป็นวันที่วุ่นวายนะครับวันอาทิตย์ วันครอบครัวนะครับ เอาเด็กๆมาด้วยช่วงนี้มันยังไม่เปิดเทอมนะ ที่จริงมันต้องเปิดไปนานแล้วแต่เนื่องจากว่าโควิดนั่นแหละนะ
สิบห้าวัน
เดี๋ยวเดี๋ยวเดือนหน้ากรกฎาคมนี่ก็เปิดแล้ว พวกแกจะได้ไปโรงเรียนแล้วสบายใจ <laughs> น้องพลอยหยุดเคาะเดี๋ยวนี้ ดูแม่ห่มผ้าดิลูก คงหนาวน่าดู
แม่มาคนไปกัน
อากาศมันเย็นลูก ทางโค้งแบบนี้ตอนถนนลื่นเนี่ย ใช้เบรกห่างดีที่สุด ติดฟิล์มบนนี่ก็ดีไปอย่างแต่ว่ามันไม่ดีตอนนี้เอ่อตอนถ้าเราไม่ได้ถ่ายกล้องอ่ะโอเค แต่ถ้าถ่ายเอากล้องใส่หัวปุ๊บ คือด้านบนมันจะทึบไปเลย <laughs> หมา ชอบเลยเล่นน้ำ <laughs> มี เอฟ ซี ขอมานะว่าขอถ่ายคลิป ยกดัม เอ่อตอนยกดัม แบ่งแยกแม่กับลูกหรือว่ายกทั้งคู่ ยกยังไงเออสำหรับคนที่อยู่ในวงการรถดัม หรือท่านที่ขับรถบรรทุกเนี่ย ก็จะรู้ดีนะครับ แต่เดี๋ยวท่านที่ไม่เคยเห็นเดี๋ยวจะผมจะทำคลิปให้แล้วกันนะครับ สำหรับท่านที่ยังไม่เคยเห็นนะครับ
เต็มเต็ม
อ้าวอ้าวไปละหลุดไปละ ใบไม้ อุ้ยฝนตกเยอะเลยอ่ะตรงร้าน ที่จะเอาของไปลงอ่ะรับรองว่า เอาอีเอาอีถ้าไข่แบบอุ้ยอุ้ยกิ่งไม้กิ่งไม้โอ้โหโอ้โห อุ้ย คือถ้าไข่บารับแม่งอ่ะได้เอายางรัดเนี่ยดีดเลย ไปเลย รีบๆนอนซะ ถึงบารับก็ต้องนอน ใครบานอนจะเร่งแอร์หยุดสุดเลยเนอะ นี่หนาวสั่นเลยอะ ตุกตุก โอ้โหเฮ้ย อุ้ยตรงนี้ลื่น อย่างลื่น กันสาดนี่ช่วยได้ดีเลยนะครับเนี่ยของ Scania นี่ มันย้อยลงมาข้างล่าง มันมีบางรุ่นลงมาถึงด้านล่างนี่เลยนะครับ กันฝนได้เป็นอย่างดีเลย จะเปิดกระจกก็ได้นะ ถ้าอยากเปิด เอาละ
คนช่วยเหรอเนี่ย
ใช่ เปิดไปเพราะน้ำฝนมันมาเข้ามาหรอก แต่ถ้าฝนตกหนักอะเข้าแน่นอน เอ้ยไม่ต้องเช็ดหรอกไม่ต้องเช็ดหรอก
อ๋อฝนฟางนะลูก
ค่ะ
ไม่ได้แม่ปี น้องเห็นไหมลูก
ค่ะ
เดี๋ยวโอเคค่ะก่อนน้องให้น้องเขาปีก่อนเลยลูก ได้อบ
โอ้โอ จริงแล้วผมมีที่รีดน้ำนะนี่ ไอ้ยางๆนี่แหละคือที่รีดน้ำ ไหม <laughs> เนี่ยที่รีดน้ำมันต้องใช้กระดาษเช็ดหรอก ใสกิ๊กเลยนี่ไง
เป็นตำบลแหละ
ที่รีดน้ำเขาไว้ใช้กับหมู่ร้านติดฟิล์มอ่ะทีนี้ไอ้ขอเขามา แต่ก่อนใช้สามร้อยหกสิบ อิซูซุสามร้อยหกสิบรุ่นเก่ารุ่นแรกมันเป็นกระจกหูช้าง กระจกที่มีด้านข้างเหมือนรถยุโรปนั่นแหละเออก็เลยขอเขามาเพราะว่ามันต้องได้เช็ด แต่กระจกรุ่นนั้นมันโดนวอลโว่ฟ้องอิซูซุอ่ะก็เลยยกเลิก เลยเปลี่ยนเป็นกระจกขายื่น ที่จริงสวยนะรุ่นนั้นอ่ะเหมือนรถยุโรปเลย เหมือนสเปคออสเตรเลียเลย ยายอันนี้ อันนี้คุณยายนะเนี่ย มันจะไปไหนวะยายนี่
ใช่ค่ะ
เนี่ยยายเห็นไหมฮะ ถ้าขับรถ เอ ที วี สี่ล้อเนี่ย ยาย แต่นี่มันเป็นแค่ขับเคลื่อนสองล้อ อยากได้เหมือนกันนะ มือสองมาเจ๊แปง เอาไว้ขับเล่น โอ้ bullshit ไอ้ที่กลัวคือจ้องนั่นแหละ แล้วในที่สุดเราก็ถึง เออยังสิ เดี๋ยวสักพักนะฮะ
อ่านั่นนี่เป็นตลาดรถไฟก็เหรอเขาเก็บของตามนี้
เออเปิ้นมีจักเปิ้นกลับไปดูในคลิปดิมันจัดวางไว้อย่างดีแล้วนี่ถาดเถิดเวลารถไฟมาเขาก็เก็บไง ง่ายๆดึงเป็นลิ้นชักก็มี มาชอบเลยเข้ามาไม่ทันตอนฝนตกต้นไม้มันโน้มลงมาเพราะว่ามัน น้ำมัน หน่วงให้ต้นไม้โน้มลงมาแย่ โอ้โหอะไรเนี่ย เฮ้ยโอ้โหสไลด์ลงมาเหรอ โอ้โหดูต้นนี่สิคือมันโน้มลงมาเยอะกว่าเดิมอีกอะ โอ้โหลบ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 ขวาลบขวา ว้าว ชอบมากเลย ตรงนี้มันเบี่ยงขึ้นโค้งพอดีกลัวรถ วิ่งสวนลงมา อันตรายเลย อือหือ ตรงนี้มันลื่น เหลือเชื่อเลยวะ ตกหนักนะเนี่ยในเนี่ยตะกี้อ่ะ ดูดิเห็นไหม
นอกอย่างตั้งนอกเข้ามา
อืม ดูก็รู้ เดี๋ยวก็รู้
ไอ้
โอ้ยโคตรสวยดูวิวอ่ะ
จะตอนวิ่งออกมาตรงเขา
ไม่ขากลับอยากกลับทางดอย ขี้เกียจไปเจอด่านโควิด รถมันติด แต่เดี๋ยวลองดูอ่ะ อันตรายนิดหน่อยตอนฝนตกแต่ ก็ไวดีนะ ใกล้ถึงหน้างานแล้ว เดี๋ยวรีดน้ำสักหน่อย นี่ฝั่งโน้นอ่ะเหมือนกัน ทำเป็นไหม
เป็นจ้ะ
อ่ะลองทำดู อย่าให้ตกนะ เปิดแล้วก็รูดมันลงมา แชบแชบแชบพอแล้วครับพอแล้วครับพอแล้วพอแล้ว พอแล้วพอแล้วแค่นั้นก็พอแล้วอ้าวกระจกขึ้นเลย ฝนตกเยอะเลย
โอ้ยเรียนแหละ
เออฮะ ฉันจะต้องเปียกแน่ๆ
จ้อง
ไม่ไปยังเดี๋ยว มาเร็วเคลมเร็ว ลงไปปลดหางแบบจุ๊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 บ วันนี้บลีลาละไปถึงกับดั้มเลยไปถึงกับบ่ต้อง เอาแม่ดั้มก่อนนะเอาลูกดั้มก่อนแม่งเลยวันนี้ เพราะว่ามันทรายมันน่าจะอยู่นอกแรมแล้ว โอ้ตกเยอะเลยว่ะตรงนี้อ่ะ มาเร็วเคลมเร็วนะครับ เอมาแล้ว เอาละมาเร็วเคลมเร็วนะครับ วันนี้โอ้ทรายมาอยู่นอกแหลมอยู่เลย แต่ไม่เป็นไร ไม่เป็นไร ไม่รู้สินี่ไง เราจะลงตรงนี้นะมาเร็วเคลมเร็วนะครับวันนี้ ฝนมันตกไม่ต้องยืดเยื้อถอยง่ายๆนะครับวันนี้ โอเค โอเคดัม มาเร็วเคลมเร็ว นี่เหรอฝนเริ่มอ่อยแล้ว ก็ดีหน่อย
ใช้หมวกกันได้
ยัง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 ไม่ได้ลงไปเด้อ กวาดไอ้น้ำออกก่อน
เจ็บเสื่อม
จะถอยไปจอดตรงนู้น มาเร็วเคลมเร็วนะครับวันนี้ ฝนตกเราจะไม่ลีลา <laughs> อืมจะโดนจุดที่เลยอ๋อ เขาเพิ่งวางมาอีกสอง ก็ว่า มันโผล่มาได้ยังไง ถอยชิดๆเจ้าที่ไป อ่าแอบไป พอดีเป๊ะ ไปปลดหางกัน มาเร็วเคลมเร็ว ฝนตกนะครับวันนี้ เฮ้ย เฮ้ย เจ้าฝนบ้า อากาศดีนะครับในเนี่ย ฝนตกแล้วแบบ คือบรรยากาศดีอะ นี่แต่สาย พรุงพรังนะครับ อ่ะโอเค แจม มาเร็วเครมเร็ว ทรายจะต้องล้นมาด้านหน้าแน่ๆเลย เดี๋ยวอัดกล่องหน่อยก็แล้วกันเที่ยวนี้
เข้าเลย
พอแล้วพอแล้วพอแล้ว เพราะทรายมันจะเวียงไปทางโน้นพอดีถ้าอาตรงนี้ เห็นไหม มันจะอยู่ตรงกลางลำพอดีเลยถ้าเรา เอาอัดไปตรงนั้นมองมันจะเวียงไปตรงนั้นแล้วทรายมันอยู่ท่อนกลางพอดีเลย มันจะแบบมันจะแบบล้ำมาที่ทรายละเอียดถ้าเราแบบอัดเฉียงๆแบบนี้นะ เดี๋ยวลองลงไปดูนะครับ ว่าทรายมันอยู่ตรงกลางไหมนะ <coughs> เห็นไหมล่ะ ทรายมันจะอยู่ตรงกลางต่อกันพอดีเลยนะครับ ถ้าเรามาตรงนี้เกินเนี่ยมันจะ ไอ้เกินมาฝั่งทรายละเอียดนี่ มันจะยุ่ง ใช้เวลาไม่ไม่นานนะครับ วันนั้นที่เอาหัวลากมาลงหินนะโอ้โห โอเค บิน อ้าว เป็นแม่ลูกกับผมถนัดนะครับ แต่เรื่องหัวลากอะไม่ค่อยเท่าไหร่มันต้องใช้เวลาขับไปสัก สองสามวันนะครับ ถึงจะชินกับมัน เพราะเราจับแม่ลูกทุกวันเนี่ย เราชินกับการไม่ได้ล็อก ถอยหัวลากก็เหมือนถอย แม่ลูกแบบล็อกถอยนั่นแหละ ผมมักจะงง กับการหมุนพวงมาลัยนะ เกม <coughs> ปิดจ็อบ อ่ะไปรับตังค์กันนะครับ เรียบร้อย ได้ตังค์แล้ว เฮ้ยกระดาษทิชชู่เนี่ยมาตกนี่ตั้งแต่เมื่อไหร่ <sighs> ได้ตังค์มา พลาดแล้วนะครับเอาเมียมาด้วยนะครับ มันรู้ยอดเงินนะครับ เสร็จมันหมดเลยนะครับ เงินกู เก็บอย่างสบายใจเลยนะ แหม สัตว์เอ้ย เช็ดกล้องก่อน เรียบร้อยนะครับจ็อบวันนี้ วันครอบครัวอีกแล้ว แล้วก็ มาเร็วเคลมเร็วนะครับ <laughs> เรียบร้อยคลิปนี้นะครับผมต้องขอลาไปก่อนแล้วนะครับไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับดูบรรยากาศสิ ฝากกดไลค์กดแชร์และกดติดตามกันด้วยนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ